คุณอยากจะรู้คำตอบแต่เวลาเราบอกไปดูคำตอบในกุรอานคุณบอกไม่เอาเอาเป็นไปได้ยังไงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะ emotional เป็นอารมณ์ความอ่อนไหวส่วนตัวถ้าพระเจ้ามีจริงทำไมต้องมีความชั่วถ้าพระเจ้ามีจริงทำไมต้องปล่อยให้มนุษย์ฆ่ากันอันนี้แนว emotional ผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆก็คือว่ามีชายคนหนึ่งนะครับมีชายคนหนึ่งพิสูจน์ชัดเจนแล้ว ดี เอ็น เอ ออกจากห้องแลบชัดเจนแล้วว่าเป็นเป็นเป็นพ่อลูกกันจริงชายคนหนึ่งเป็นพ่อของเด็กอีกคนหนึ่งชัดเจนเด็กคนนี้อายุประมาณสามขวบสี่ขวบอ่ะอายุไม่เยอะแต่รู้เรื่องพอจะรู้เรื่องแล้วโตหน่อยแล้วชัดเจนว่าผลจากแลบทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วสองคนนี้เป็นพ่อลูกกันจริงผลผลนะผลนะผลที่ชัดเจนเป็น fact นะแต่ผู้ชายคนนี้โหดร้ายตบตีตบตีเด็กคนนี้ ก็มีคนคนหนึ่งมาบอกว่าอืมไม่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 เขาเป็นพ่อเด็กคนนี้ไม่ได้แน่นอนถามว่าทำไมเขาโหดร้ายถ้าพ่อจริงๆต้องไม่โหดร้ายกับลูกถามว่าถามว่าฟังขึ้นไม่ได้พูดแบบนี้ถ้าพ่อจริงๆต้องไม่โหดร้ายกับลูกผลแลบออกมาแล้วว่าเขาเป็นพ่อลูกกันจริงเด็กคนหนึ่งบอกว่าไม่ไม่เขาไม่ได้เป็นเอาความรู้สึกอารมณ์อ่อนไหวส่วนตัวเนี่ยมาหักล้างผลแลบได้ไหมว่าเขาไม่ใช่พ่อลูกกันจริงคนที่มีสติปัญญาบอกว่าคุณไม่ได้ใช้หลักฐานนะคุณใช้อารมณ์ความรู้สึกมาหักล้าง fact ไม่ได้ fact คือผลจากห้องแลบ ดี เอ็น เอ ชัดเจนว่าเป็นพ่อลูกกันจริงเห็นไหมอันนี้ตัวอย่างค่อนข้างจะชัดเหมือนกันครับถ้าพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าเรามีพระเจ้าเรามีผู้สร้างจริงไอการที่บอกว่าแล้วพระเจ้าสร้างมาทำไมให้ปล่อยให้ความมนุษย์ฆ่ากันปล่อยให้เกิดความชั่วมีอะไรต่ออะไรให้ถ้าให้มนุษย์เจ็บป่วยอะไรต่ออะไรเยอะแยะอันนี้ emotional ครับความรู้สึกอารมณ์ความอ่อนไหวส่วนตัวครับไม่ใช่ fact ถ้าอยากรู้ว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้สร้างมาแล้วทำไมมีความชั่วมีอะไรต่ออะไรที่อารมณ์มนุษย์ไม่ปรารถนาถ้าอยากรู้ก็ไปดูคัมภีร์อัลกุรอานเลยครับเพราะอะไรก็คัมภีร์อัลกุรอานมาจากพระองค์มาจากพระเจ้าผู้นี้พระเจ้าผู้นี้เนี่ยรู้ว่ามนุษย์จะถามอะไรแล้วก็ตอบคำถามไว้เรียบร้อยแล้วในกุรอานแค่นี้เองคุณอยากจะรู้คำตอบแต่เวลาเราบอกไปดูคำตอบในกุรอานคุณบอกไม่เอาเอาเป็นไปได้ยังไงมันเหมือนกับอาจารย์เนี่ยนะบอกนักเรียนว่านักเรียนสิ่งที่อาจารย์สอนไปเนี่ยเป็นโจทย์ทั้งหลายเนี่ยคำตอบอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะไม่เอาอาจารย์ไม่รู้ไม่ดูจะเอาจากตัวอาจารย์เองเลยบอกผมได้ไหมจะเอาจากปากอาจารย์เองเลยเหมือนเหมือนแบบนี้แหละคล้ายๆแบบนี้แหละอาจารย์บอกนี่คำตอบมันอยู่ในเล่มนี้ทำไมไม่ไปดูทำไมมาตั้งเงื่อนไขว่าจะเอาจากปากอาจารย์เองเลยทั้งๆที่อาจารย์นี่ใจดีพอแล้วนะบอกคำตอบไว้เรียบร้อยเลยนะอยู่ในหนังสือเนี่ยมันไร้สาระ irrational illogical unreasonable ไร้สาระนะครับอยากจะรู้ว่าทำไมพระเจ้าให้มีปรากฏการณ์ที่อารมณ์ไม่ปรารถนาเกิดขึ้นกับมนุษย์ แต่เวลาเราบอกว่าพระเจ้าอธิบายไว้แล้วในคัมภีร์อัลกุรอานไม่สนไม่สนแต่ถ้าคนบอกอ่ะเรารู้ได้ไงกุรอานนี่มาจากพระเจ้าอ่ะก็บอกพิสูจน์ไปแล้วไงพิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้วไงถ้ายังไม่พิสูจน์ก็มาพิสูจน์ก็จะได้รู้มันลงล็อกหมดมันจะลงล็อกหมดทุกอย่างเลยนะครับ